สบายดี มื้อนี้พาลูกสาวมาซ้อมรำ
แข็งแรงจะตาย
มาพบกับปูกันเองอีกแล้วนะจ๊ะ คนพี่วะ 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 เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งเด้อ อืมหม้องซ้อมรำเด้อจ้ะนี่ นั่งท่าลูกสาวอยู่ เดี๋ยวสิพากันไปทุ่งศรีเมืองอีกอยู่ เพราะมันเป็นบ้าแล้ว เป็นเอาหลายแล้วเดะนี่ เบิ่งเบิ่ง สิว่าคนดีก็บ่แม่น สิว่าคนผีบ้าบ่แม่น คนบ่เต็มบ่นี่ <laughs> เบิ่งเด้อนี่เด้อ เบิ่ง คือลูกสาวซ้อมอยู่ทางในเด้อจ้ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ทุ่งศรีเมืองเด้อจ้ะ